ตอนนี้เรากำลังจะปริ้นนะครับในส่วนของโลโก้นะครับ พรรคก้าวไกลนะครับ ที่มีการปรับ แสงนะครับ แบบนี้นะครับด้วยโปรแกรม EXCEL นะครับอันนี้เพิ่มแสง 10% 20% 30% 40% นะครับ 50% 60% 70% และ 80% นะครับอันนี้เป็น Original นะครับเป็นต้นฉบับที่ผมได้มาจากเว็บนะครับ ลองเอามาใช้ EXCEL นะครับเพิ่มแสงดูนะครับแล้วก็ปริ้นด้วยเครื่องปริ้นนะครับ HP Ink Tank นะครับ Wireless 415 นะครับ คุณภาพภาพการพิมพ์ก็คือระดับ normal นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาภาพตัวนี้นะครับ ปริ้นเป็นภาพขาวดำดูนะครับ กด copy นะครับขาวดำนะครับ เดี๋ยวมาดูผลนะครับเป็น ขาวดำ อ้าว โอเค อันนี้ใช้เครื่องปริ้นนะครับแล้วก็โหมดของ Copy นะครับ ปกติเลยนะครับ ถ้า เป็นภาพจากข่าวนะครับ โลโก้พรรคอนาคตใหม่ที่ ไป ปริ้นมานะครับน่าจะไป Copy นะครับที่เครื่องถ่ายเอกสารหรือว่าเครื่องอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจว่าถ่ายเอกสารหรือซีล็อกนะครับ แบบนี้คือ น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าตามในภาพข่าวเราแทบไม่เห็นเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมเพิ่มระดับแสงเป็น 60% นะครับเดี๋ยวจะเทียบกับภาพต้นฉบับให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ภาพที่เขาเอาไปเป็นต้นฉบับในการ Copy นะครับหรือว่าซีล็อกผมไม่แน่ใจนะครับ คงต้องไม่ชัดมากครับ ผลถึงที่ได้ถึงออกมาให้เห็นนะครับเห็นแค่เลือนๆนะครับ แต่นี้คือถ้าระดับ 70 เนี่ยพอเรา Copy ขาวดำจะไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าระดับ 60 เนี่ยคือถ้าต้นฉบับเป็นอย่างนี้นะครับอยู่ในระดับ 60% ปริ้นมา Copy มามันก็ยังพอจะเห็นได้นะครับ ก็ตามดูกันต่อไปนะครับว่าครั้งนี้การทำหน้าที่ของกกต.จะดีขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ